ดูระบบก่อนดูระบบก่อน
เดี๋ยวถามก่อนตู้เบสเป็นสูตรอะไรอาจารย์
หรือปะ ต้องถาม อาจารย์คอมมี่
ไหนอะ
อาจารย์คอมมี่ จัดการให้เลย
เอา โอ้ยิ่งใหญ่ทุกปีเลย ยอม ปีนี้มากี่ล้อ
เขาใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่านี้อีก
ที่ไหนอะ
ที่อื่นใหญ่กว่านี้
โอ้ย
คนอื่นใหญ่กว่าเราอีกโอ้
ที่นี่ใหญ่สุดแล้วในประเทศไทยอะ โอ้ <laughs> เดินถัดมา ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรครับผม งานนี้ลงทุนจริงๆครับ <laughs> ลงทุนกับการเดิน โอ้ โห พากันอยู่ในซอยแบบนี้นี่เองครับปีที่แล้วเข้าไม่ถึงจริงครับผมนะ สวัสดีเป็นคลิปที่สามแล้วกัน มา คลิปนี้ Mr.J ของแท้ครับ โห มาดูความสุดของพี่น้องทางจอมทองครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทีมงาน Mr.J ด้วยครับตามหาจน <laughs> เอ้าไม่ลงให้หมดนี่นะ เก็บไว้ทำไมบนรถน่ะ โอ้ สวัสดีอาจารย์ทุกคนครับผม เริ่ม
พี่อยู่กี่วัน
โอ้ยถึงวันที่นู่นละยี่สิบนู่นละ
ยี่สิบเลยเหรอ
เออ เขาว่าไหลไปถึงห้อนู่นน่ะ
อ๋อ ดูระบบก่อนพี่
โอ้โห
ดูระบบก่อนดูระบบก่อน
เดี๋ยวถามก่อนตู้เบสเป็นสูตรอะไรอาจารย์
หรือปะ ต้องถาม อาจารย์คอมมี่
ไหนอะ
อาจารย์คอมมี่ จัดการให้เลย
เอา โอ้ยิ่งใหญ่ทุกปีเลย ยอม ปีนี้มากี่ล้อ
เขาใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่านี้อีก
ที่ไหนอะ
ที่อื่นใหญ่กว่านี้
โอ้ย
คนอื่นใหญ่กว่าเราอีกโอ้
ที่นี่ใหญ่สุดแล้วในประเทศไทยอะงานแบบนี้นะ
ไม้ค้ำโพอ่ะ
เออ เนี่ยผมบอกแล้วใครไม่มา
พลาด
จอมทองอ่ะพลาดอ่ะ
ไม่มาถือว่าพลาด
จริง ผมบอกเลยบอกผ่านคลิปมาครับผมบอก
พลาดโอกาสเลยพี่
ทุกปีอ่ะ ทุกปีไม่ต้องไปอยากไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนหรอกมาเที่ยวที่นี่ <laughs> ผมบอกแล้วมาเที่ยวที่จอมทองเนี่ยสนุกมาก
ไม่ต้องกินลาบหมู
เออ
มานี่ก็หูดับได้
เออเห็นไหมนี่การันตีแล้วพี่น้อง นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า เฮ้ยยี่สิบเจ็ดดอกเหรอ เฮ้ยผมนับผิดหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสาม เฮ้ย โห เสียงกลางอเมเจอร์สิบสองใบเอ้ยเออสิบสองใบ แล้วปีนี้มีแหลมหัวจรวด ช่วยด้วย มิสเตอร์เจเดี๋ยวผมถามเขานะหนีไปไหนกันหมดแล้ว นะ ต้องปิดปิดถนนปิดซอยครับ สวัสดีครับ เอาตื่นเลยบ่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทีมงานครับผม ปลุกกันหมดยามเมื่อกี้ผมไม่กล้าเดินมาข้างหลังเห็นนอนอยู่ไง ผมเกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาถ่ายเดี๋ยวหาว่าผม อะไรนะแบล็กเมย์อย่างนี้นะ
พักผ่อนพักผ่อน
เออ
พักผ่อน
โอ้ผมไม่กล้าแกว่งกล้องเลยนะแบบนี้นะ
หักโหมไงหักโหมไงพี่
มันทำงานดึกเนาะเตรียมตัว อันนี้เป็นของแม่กลางบ้านกาดครับ
อะไรเอาบอร์ดไว้ไหนได้พ่อ
ไอ้กลองกองนี่เป็นของวงเลยบ่
ใช่ครับ งูเลยครับ นี่นี่จานคอมจานคอม
ต้องต้องมาต้องมา present กับช่องผมบ้างแล้วล่ะมาอาจารย์มาหรือยังไม่ว่างอ่ะยังไม่ว่างทำงานก่อนก็ได้ ไหนตัวไหนขับเบสเนี่ย เก้าพัน วี แซด นี่เหรอ เก้าพันเก้า วี แซด
เหมือนปีที่แล้วเลยพี่
หกแท่นขับเบสใช่ไหม
ใช่ครับ
หกแท่นขับเบสครับผมนะฮะ Pro Eurotech โอ้มีแบรนด์ตัวเองแล้วเด้นี่ Power นะ นี่ครับตัวเสียงกลางบ่
ครับ
เสียงกลางกี่แท่นสาม
สามครับ
สามแท่นข้างบนครับเนี่ย ตัวนั้นนะครับสี่ channel แสดงว่า channel ละใบเลยใช่ไหม channel ละใบเลยนะครับผม เสียงกลางอเมเจอร์ครับไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดมากครับผมนะ ตู้เบสแบรนด์กรุงเทพไหม ตู้เบสอะ
เอส พี เอ็ม นั่นแหละที่
ใช่ไหม
เนี่ยครับใช่
มันเป็นสูตรอะไรสูตร
สู้แล้วไหม เป็นเทอร์โบครับ
เทอร์โบใช่ไหม เอ้ย เอส พี เอ็ม มีเทอร์โบด้วยเหรอ รุ่นแรกก็ไม่รู้สั่งพิเศษเนี่ย แน่เห็นไหม ฟังฟังจนตกใจว่า เอส พี เอ็ม มีเทอร์โบได้ไงอ่ะเออเอา อ่าสั่งพิเศษครับผม ก็จะมี ที่ใช้มี ดี พี เอ ก็สองศูนย์ อาร์ ที เอ ของมาลานี่ครับผมนะครับ ส่วนพวกนี้น่าจะเป็นมอนิเตอร์นะครับนะมอนิเตอร์ กลางสามแท่นนะครับสี่ channel ส่วนเบสเป็นของ Pro Eurotech เอ็ม บี เก้าพันเก้าร้อย วี แซด เอส นะครับ
เอียเจ็ดตัว
นี่ครับ มี Stage Box มี Sound Vision ใหม่ครับผม
เนี่ยเขามาลัง
ตรงนี้ก็จะมีของ Sennheiser สอง Sound Vision อีกหนึ่ง System ครับ System ประมาณนี้นะครับ อะไรเห็นปกติ ปีที่แล้วมาสองล้อไม่ใช่เหรอสองล้อสองสอง
ใช่ครับ
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้เราเดียวครับ
ล้อเดียว อาจารย์กี่ออกวันนี้
เอ่อ เดี๋ยว นี่เยอะครับ
สี่ออก แล้วก็เอียด้วย
เยอะด้วยครับ
อ่า นี่ครับก็จะมีวีว่าครับตัวนี้ มอนิเตอร์ด้านหลัง เครื่องปั่นกิโล ร้อยยี่สิบห้า โอ้ยจัดหนักเลยครับแบบนี้สุดยอด
ไปมากี่ล้อแล้วพี่
ไล่มาจากนู่นมานี่ล้อล้อที่สามนี่นี่
ล้อที่สามเหรอไปเจอของใครมาบ้าง
ครับ ของใครอ่ะอยู่อยู่ตรงปากทางอ่ะ
ปากทางเหรอ
แล้วก็ข้างหน้าแล้วก็มานี่แล้วก็ผมก็จะตะเลค่อยไล่ไปทางนู้น
อ่าอ่าวนออกไปใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ ปีที่แล้วผมไม่ได้เข้ามาในซอยไงผมก็เลยไม่รู้ไง
อ่า
ไม่กล้าปีที่แล้วกลัวไงปีที่แล้วกลัวยังไม่ชิน
แอบแอบแอบคนอื่นไง
แอบแอบมา ยังไม่ชินยังไม่รู้จักใครเลย
ล้อ ล้อนี่แอบคนอื่นไงพี่แอบคนอื่น
<laughs> มาซุ่มอยู่ข้างในครับผม ถ้าไม่เข้ามานี่ก็ไม่รู้นะนี่ เอา ขอบคุณทีมงาน Mister J ด้วยแล้วกันครับผมครับเดี๋ยวเจอกันตอนลองเสียงแล้วกันครับผมครับผมนะ
ได้ครับ พี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ที่ไหน
ตบเตี้ย จบเตี้ยที่พี่ไปอ่ะ
ตาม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 
ที่พี่ไปอ่ะ
ตาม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 ยังไม่กลับยังไม่กลับ เอางานไหลครับต่อเนื่องครับผม อีกหนึ่งทีมงานนะครับ Mister J ครับผม สุดอยู่แล้วครับทีมงานนี้ โอ้โห มีแต่คำนี้คำเดียวแล้ว โอ้โหครับ <laughs> เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานอื่นกันต่อแล้วกันครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ กับทีมงาน Mr.J ครับ ไป เดินย้อนกลับไปครับผม แต่ละบ้านนี่สุดๆทั้งนั้นครับ